สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เราก็จะมาสอนสร้าง อะไรเดียไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมไปดูกันนะครับ อันนี้ที่ผมสร้างไว้ดูนะครับ เป็นแบบนี้ปึ๊บ แล้ววันนี้ครับ ผมจะมาสอนสร้างเครื่องกระโดดสูงนะครับ ที่มีความยาวประมาณไม่รู้นะ เราก็ต้องขุดอันนี้ไปหนึ่งบล็อกครับ ก็เอาบล็อกอะไรก็ได้นะครับ มาวางไว้ ก็ขุดตรงนี้ไปยาวแล้วครับกี่บล็อกก็ได้ครับ ผมจะเอาหนึ่งสองสามสี่แล้วสี่บล็อกหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่แล้วก็จากนั้นนะครับให้เราใส่น้ำปึ๊บปึ๊บอย่าเพิ่งไปยุ่งอะไรมันนะอย่าเพิ่งนะครับ เราจะต้องใส่ TNT อีก แล้วก็วาง TNT ไปเลย ถ้าเกิดเราวางผิดนี่นะ ถ้าเกิดเราวางผิดนะครับ มันจะเรียกว่าไง อ๋อ มันจะไอ้นี่ครับ มันจะพังไปเลย แล้วเราก็ต้องทำใหม่หมดเลย อันนี้ไว้ใส่ปุ่มปึ๊บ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 วาง redstone ตึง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 วาง redstone ให้ครบ
โอ๊ยมันก็ออกพอมันจะออกมันก็ออก
นะครับขอโทษด้วยนะครับที่มีเสียงรบกวนตอนนี้อยู่กับแม่ก็มีน้องด้วยนะครับที่มีขอโทษนะครับที่มีเสียงรบกวนวางไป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 ปึ๊บปึ๊บ
มาใช้นี่พ่อหนูบอกแล้วอาจารย์ทราบแล้วบอกหนูด้วยนะ
นะครับ แล้วก็เราก็เอาปุ่มมาปึ๊บให้เราไปยืนตรงกลางนะครับเพื่อความปลอดภัยไม่เอาดีกว่าครับให้เรากดปุ่มปุ๊บ TNT มันจะไหลมาตรงเราหมดถ้าปุ่มนะครับ เราจะขึ้นมันฟ้าสูงมากลองนะครับมันจะไปไม่ค่อยไกลนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ คลิปหน้าผมจะมาสอนทำอะไร เอาไว้รอดูกันนะครับ บ๊ายบาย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  ไว้เจอกันนะ บ๊ายบาย